เสียงประสานของการซ้อมฝีพายของนายเรือดังกระหึ่มทั่วลำน้ำมูลที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ แหล่งกำเนิดประเพณีแข่งเรือยาว ประเพณีเก่าแก่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความศรัทธา และพลังแห่งสายน้ำมูล แม้จะยังไม่ถึงวันแข่งขันจริง แต่บรรยากาศรอบลำน้ำมูลเริ่มคึกคัก ร้านค้าเริ่มตั้งเต็นท์ขายสินค้า OTOP และอาหารพื้นถิ่น บ่งบอกว่างานใหญ่ใกล้มาถึงแล้ว ปีนี้ประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานของอำเภอสตึกคึกคักเป็นพิเศษ เพราะจัดเต็มด้วยกิจกรรม Softpower ไทย ทั้งการแสดงพื้นบ้าน การจำหน่ายสินค้า OTOP และปีนี้มีกิจกรรมสำคัญที่ฟื้นกลับมาอีกครั้ง คือการแข่งขันช้างว่ายน้ำ ซึ่งกฤตยศภูถมนาค ชาวอำเภอสตึกบอกกับเราว่ามีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย
อำเภอสตึกเนี่ยมันก็จะมีแม่น้ำมูลกั้นกลางใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของฝั่งชุมพลอำเภอชุมพลบุรีก็จะขึ้นสุรินทร์ สตึกของเราก็จะขึ้นบุรีรัมย์แล้วก็คือเอาช้างของเนี่ยสองจังหวัดเนี่ยครับมาแข่งขันกันนะครับโดยที่ว่ายข้ามแม่น้ำมูลซึ่งมันก็จะเป็นสีสันก็คือผู้คนจะชอบมากนะครับในส่วนของการแข่งขันช้างว่ายน้ำนี้ครับ
ราวปลายเดือนตุลาคมถึงต้นพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเสมือนหนึ่งสัญญาณเตือนที่ส่งเสียงเรียกให้คนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ หันกลับมามองรากเหง้าของตนเอง สนามประลองความเร็วบนน่านน้ำที่ท้าทาย จากสายน้ำที่ไหลเชี่ยว อันเป็นลักษณะโดดเด่นของน้ำมูลที่สตึก จะเปิดต้อนรับนักแข่งเรือเพื่อมาพิสูจน์ความแข็งแกร่ง และความสามัคคีที่เป็นเสมือนดั่งลมหายใจเดียวกัน
มีถ้วยพระราชทานที่เยอะที่สุดนะครับในประเทศไทยก็คือ3ถ้วยรางวัลพระราชทานด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ทางพี่น้องชาวอำเภอสตึกอำเภอชุมพลบุรีที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำมูลเนี่ยเขาก็จะเป็นวิถีชีวิตของผู้ที่ใช้เรือในการสัญจรในการทำมาหากินในการหาปลากันอยู่แล้วพอเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะเอาเรือเนี่ยมาแข่งขันกันตั้งแต่ในสมัยเก่านะครับงานมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีในส่วนของผู้คนที่เข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม
ตราบใดที่น้ำมูลยังคงไม่หยุดไหล การสืบต่อของวัฒนธรรมของชาวอำเภอสตึกก็ไม่ขาดสาย รอให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ มาดูความยิ่งใหญ่ในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนนี้ มาสัมผัสประเพณีแข่งเรือยาวอำเภอสตึก ที่เป็นมากกว่าการประชันความเร็ว แต่มันคือเรื่องเล่าของกาลเวลาที่รวมความภาคภูมิใจของชาวสตึกไว้ในทุกจังหวะของการพายเรือ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ รายงาน
เกียร์สี่บี้ไปเกียร์ห้าพาไปเกียร์หกเกียร์ตกกินยกขึ้นมาทางไหนวิ่งหน้าตั้งอกปุ้งแล้ว